ผมไม่รู้ด้วยซ้ำว่าไอ้ข่าวแบบนี้เขาทำมาเพื่ออะไร บนโลกโซเชียลมีข่าวมากมายที่พร้อมให้เราแชร์ ถ้ารู้ไม่เท่าทันสื่อก็ตกเป็นเหยื่อ ง่ายสุดก็อย่าไปสนใจ ไม่รู้จริงก็อย่าไปแชร์ เอาเวลาไปทำอย่างอื่นดีกว่า เราทุกคนล้วนแชร์ด้วยใจที่ให้ แต่คนรับอาจสูญเสียสุขภาพ หรือแม้แต่เสียชีวิต เพราะการแชร์คือการแบ่งปันในสิ่งที่เรารู้จริง ไม่ว่าจะกดส่งหรือลงมือทำแบ่งปันเพื่อให้สังคมน่าอยู่ เริ่มต้นวันนี้ด้วยการแชร์ในสิ่งที่เรารู้จริง